กราบขอโอกาสหลวงตาหลวงปู่ ค่ะแล้วก็ สวัสดีแม่ชีแล้วก็กัลยาณมิตรทุกท่านค่ะ วันนี้พอดีว่า เห็น ว่าตัวเองเข้าใจ นิพพานผิดนะเจ้าค่ะ เพราะว่า ไป หลังจากที่ มีการคุยกันเรื่องหยุดนะเจ้าค่ะ เราก็เมื่อวานนี้พอดีได้คุยกับแม่โมกับน้าเล็ก เรื่องหยุดนะเจ้าค่ะก็เลยเข้าใจแล้วก็ มันเหมือนมันหยุด ไปแต่ว่าวันนี้ก็เห็นว่ามันไม่ได้หยุดจริงเพราะว่า เรามีการเข้าไปเช็ค ตรวจสอบนะเจ้าค่ะว่ามันหยุดจริงหรือเปล่า เราก็เลยมาเห็นว่า เราเข้าใจว่าถ้าหยุดแล้วมันคือนิพพานแต่จริงๆแล้วมันไม่ใช่เจ้าค่ะ ขอโอกาสหลวงตาเมตตาชี้แนะด้วยเจ้าค่ะ
มันมีตัวตน มันมีตัวตนจะไปเอาอยากเอาอยากให้ถึงอยากให้ได้อยากให้เป็น แล้วก็มีตัวตนอยากให้มันหยุดแล้วเราจะได้นิพพาน ไม่เห็นไม่รู้เท่าทันความยึดมั่นถือมั่นเป็นตัวเป็นตน
เจ้าค่ะ
ใช่ไหมอ่ะ
ใช่เจ้าค่ะ ก็เลยเห็นว่าไปยึด เพราะว่ามีเราจะไปนิพพานเจ้าค่ะก็เลยเห็นรู้ว่าเข้าใจผิดเจ้าค่ะ
มันมีพอมีเราจะไปนิพพานพอมันเริ่มมีตัวตนมันผิดตลอดสายเพราะอะไร พอเริ่มมีตัวตนปุ๊บยึดเป็นตัวตนคาไว้ก่อนมีว่าเราจะไปนิพพานเราจะไปนิพพานเราจะไปนิพพาน ตอนนี้เวลาหยุดเขาบอกว่าพอไปพูดคนอื่นเขาบอกว่าทำมันคือหยุด หยุดก็ไม่ถึงว่า หยุด กิเลสตัณหากิเลสตัณหามันหยุดคือหยุดดิ้นรนทะยานอยาก ตัณหามันเลยหยุดเพราะตัณหาหยุดมันก็เลยสิ้นตัณหามันก็เลยนิพพาน แต่เราก็จะคำว่าหยุดผิดเพราะว่าเราเอาตัวตนไปอยากได้นิพพานบางเราเลยเอาตัวเราเนี่ยไปทำหยุด แต่ไม่ใช่หยุดตัณหา แต่ กลับไปมีตัณหาอยากให้มันหยุด คือกลายเป็นว่าอยากให้กิริยาอาการของใจอ่ะมันหยุดเพื่อเราจะนิพพานมันไม่ได้หยุดสิ้นสุดที่สิ้นตัณหา แต่ไปทำกิริยาการให้มันหยุดเพื่อให้เรานิพพานอันนี้มันทำไปด้วยกิเลสตัณหาอวิชชาตัณอุปทาน ใช่ป่ะ
ใช่เจ้าค่ะเห็นข้อผิดพลาดแล้วเจ้าค่ะ
ไอ้ตัวเนี้ยโอ้โหสำคัญมากเลยตรงนี้ นนท์เข้าใจไหมตรงนี้หรอกอธิบายที่นนท์อธิบายที่ ตรงนี้หน่อยอธิบายตรงนี้เลยเนี่ยให้ชัดๆ
คือว่าผมขอทวนคำถามอีกรอบได้ไหมครับคือว่าเราพยายามจะให้มันหยุดให้มันหยุดให้มันหยุดคิดหรือให้มันหยุดทำอย่างเงี้ยเหรอครับ
ให้มันหมายถึงว่าคือพี่รู้สึกว่าพี่สงบแล้วก็ พอมันสงบแล้วมันเหมือนกับว่ามันก็คือเข้าไปคอยเช็คเช็คเช็คว่าเอ๊ะเราสงบจริงหรือเปล่าเราสงบจริงหรือเปล่าซึ่งจริงแล้วก็เข้าใจว่านั้นไม่ใช่มันเป็นปรุงแต่งนะคะ ก็เลยมาเห็นว่าเราเข้าใจ ผิด ว่าถ้าเราเหมือนถ้าเราสงบแล้วมันคือมันจะเป็นนิพพานแต่จริงเราเอาเราไปทำ
แต่จริงๆแล้วพี่ก็ยังไม่เห็นใช่ไหมครับว่าตอนที่มันสงบจริงๆแล้วหรือว่านิพพานเป็นยังไงพี่ก็ยังไม่เห็นใช่ไหมแต่เหมือนพี่ มีพฤติกรรมพยายามจะทำให้มันหยุดผมเข้าใจถูกมั้ย หมายถึงว่าแม้กระทั่งสภาวะที่มันหยุดจริงๆพี่ก็ยังไม่เคยเห็นมันจริงๆใช่ป่ะครับพี่
ถ้าเป็นสภาวะที่เหมือนกับ ที่เคยเห็นขันธ์ห้าทำงานแล้วก็เป็นเราที่เคยดูหลากหลายปีแล้วที่เคยพบสภาวะนั้นนะคะ เราก็เคยไปยึดด้วยว่า อยากจะให้มันเป็นถาวรแล้วก็ทุกข์เนี่ยค่ะ แต่ตอนนั้นมันเหมือนมันไม่ได้ทำอะไร
ก็
มัน
พี่ก็เลยพยายามจะทำให้มันหยุดเพื่อที่มันจะได้กลับไปเป็นแบบเดิมอีกใช่ไหมพี่
ใช่ค่ะ
ก็เลยพยายามจะให้มันหยุดลงให้มันหรือว่าให้มันปรุงแต่งน้อยลงเพื่อเราจะได้มีโอกาสกลับไปเห็นมันอีกครั้ง
ใช่
ใช่ปะ
ใช่ค่ะ
แล้วมันจะมีอาการว่าพอที่ความสงบมันใกล้เคียงกับที่เราต้องการแล้วมันจะเช็คจะตรวจสอบ่ว่าแบบใช่แบบว่ามันใกล้เคียงหรือยังว่า
ใช ใช่ ใช่
อีกนิดนึงมันจะเป็นหรือยังหรือว่าไม่ใช่ ประมาณนี้ป่ะพี่ มันจะตึกตองอย่างนั้นบ่อยมันจะถี่มากเลยตอนที่จะเป็น
ใช่ มันก็รู้ว่ามันเป็นความ ยึด
คือผมว่ามันไม่มีอะไรหรอกพี่ตอนนั้นนะเราก็ แค่เห็นมันตึกตองไปแต่เราไม่ได้เป็นมันนะพี่ มันผมก็คิดนะพี่อุ้ยวันนี้เราเดี๋ยวมันจะเป็นใจใกล้จะเป็นแล้วอีกนิดนึงนิดนึงไง มันก็คิดครับแต่ว่าถ้าเราไปยึดตอนนั้นน่ะเราอยากไปเป็นกับมันจริงๆอะครับ อยากไปเป็นใจนั้นจริงๆอะแล้วเราก็จะไม่ได้เป็นครับรอบนั้นครับ
ใช่ใช่
เพราะว่าเราหลงเป็นสังขารตอนที่มันคิดอยากจะเป็นไงพี่
ค่ะ
แค่เห็นตอนนั้นเป็นสังขารแล้วก็ วางมันไปว่าแบบ มันอยากจะเป็นก็มันก็เป็นแค่ไอ้บ้าที่มันพูดว่าอยากจะเป็นอยากจะเป็นอยากจะเป็น
ค่ะ
มันก็จะพูดภาคแบบอยากได้จริงๆเลยเหมือนมันใกล้จะเป็นแล้วเนี่ยอีกนิดหนึ่งเนี่ย เราก็เห็นตรงนั้นมาเป็นความปรุงแต่งไว้พี่แล้ว เดี๋ยวจังหวะมันจะเป็นมันก็เป็นเองอะแต่ถ้าเราไปหลงเป็นตัวนั้นไปเสร็จสับเลย
มันไม่เป็นหรอก
ไม่มีโอกาสเป็นเลยเพราะว่ามันตัวนั้นมันเป็นคนบ้าพี่
ค่ะ
แต่จริงๆก็มันก็มีวิธีทวนที่จะเข้าไปหาใจได้อยู่นะพี่คือว่า อะไรที่มันมารู้ว่า ไอ้คนที่มันทวนนึกตึกตองว่าจะเป็นใจแล้วใกล้แล้วแต่มันมีรู้นั้นน่ะ
เออมันมีรู้
ย้อนมารู้ไอ้คนที่มันบ้าที่มันพูดอีก
ใช่ ใช่
อันนั้นมันก็คือเป็นเหมือนคุณสมบัติของใจที่มันได้แต่รู้ครับพี่
ค่ะ เข้าใจแล้วค่ะขอบพระคุณค่ะ
สุดยอดสุดยอดสุดยอดนะเนี่ยอ้าวหลวงปู่ธีระเสริมหน่อย เสริมประสบการณ์ตรงด้วยประสบการณ์ตัวเองด้วยแล้วก็เสริม อันเนี้ยให้
คือธรรมชาติมันจะมีอยู่สองประเภทอยู่ตลอดอ่ะคือธรรมชาติของความปรุงแต่งหรือไอ้บ้าน่ะ มันก็จะต้องบ้าของมันอยู่ตลอดเวลา ส่วนธรรมชาติที่ไม่ปรุงแต่งมันก็จะเป็นความเงียบสงบ ธรรมชาติของ ความไม่ปรุงแต่งมันก็จะแสดงออกเป็นความเงียบสงบ ธรรมชาติสองประเภทเนี่ยมันจะอยู่คู่กันตลอด เพราะว่า ไอ้ความปรุงแต่งมันก็ต้องปรุงแต่งไปตาม สภาพของขันธ์ห้า ธรรมชาติของใจ เขาก็จะมีอยู่คู่ ขันธ์ห้าอยู่ตลอดเวลาคือความเงียบสงบ ทีนี้หยุดก็คือธรรมชาติของความหยุดก็คือใจอ่ะ เพราะใจเขาไม่เคลื่อนไหว หยุดก็คือหยุดความอยากหยุดความปรารถนาที่จะไปเป็นอะไรไปได้อะไรไปสำเร็จอะไร อันนี้ก็คือรู้ซื่อๆแล้ว รู้ซื่อๆหรือสักแต่ว่ารู้ หรือ เร็วๆนี้เรา จะใช้คำว่า รับรู้รู้และเห็นทุกอย่างตามความเป็นจริง แต่ถ้ามันมีการกระทำหรืออะไรอันนั้นแหละคือตัวอวิชชา คือไปกระทำหยุด หรือเข้าไปเช็คไปตรวจสอบ ไปดิ้นรนค้นหาไป จงใจตั้งใจเจตนาพยายามที่จะทำอะไรให้เป็นอะไร
ผมก็ไม่รู้จะบอกอะไรเพิ่มครับท่าน อาจารย์ครับ
มีอะไรถามก็ดีจะได้ตอบได้
แต่แบบว่าถ้าเขาถามนะครับผมจะตอบผมว่าผมก็ไม่รู้ผมจะ
ต้องถาม
บอกอะไรก่อนนะครับ
ถ้าไม่ถามก็ตอบไม่ได้สอนไม่ได้
ก็เข้าใจอะค่ะว่ามัน ยิ่งไปทำอะไรมัน คือการไปต่อเจ้าค่ะ
พี่มีอะไรจะถามอีกเปล่าครับพี่แบบว่าสงสัยอะไรแบบ ถ้าสงสัยก็ผมว่าจะตอบนะ
ไม่สงสัยแล้วเจ้าค่ะ
ปากไม่สงสัยแต่ใจข้างในแล้วอย่างนี้จะนิพพานได้อย่างไร ทำยังไงถึงจะนิพพานในปัจจุบัน เราจึงจะนิพพานในปัจจุบัน ปากว่ามันไม่สงสัยแต่ใจข้างในมันสงสัย ถ้าแล้วทำยังไงอย่างเนี้ยทำอะไรก็ไม่ได้ ไม่ทำอะไรก็ไม่ได้ เราก็ไม่ได้นิพพานสักที แล้วทำไงเราจึงได้นิพพานในปัจจุบันก็สงสัยอยู่ดีในใจ ไม่สิ้นสงสัยถามเขาเลยถามนนท์เนี่ย จริงก็เปล่าอะไรอย่างเงี้ยหรือไงล่ะยังหาทางหานิพพานอยู่เลยเนี่ยในใจอ่ะ
มันก็ไม่ต้องทำอะไรเจ้าค่ะก็ยอมรับตามความเป็นจริงแต่ว่ามันก็ในใจมันก็ ทำอะไรไม่ได้มันก็เป็นสังขารปรุงแต่งเจ้าค่ะ
มันเฉียดฉิวมากเลยตรงเนี้ย คำพูดเนี้ย เฉียดฉิวก็ระหว่างความหลงกับนิพพาน มันก็ทำอะไรไม่ได้เพราะว่าในใจมันเป็นแต่มีแต่ความปรุงแต่งทั้งนั้นเลยมันทำอะไรไม่ได้ เพราะว่าในใจมันมีแต่ความปรุงแต่งทั้งนั้นเลยตรงนี้สำคัญมากเลยคำพูดอันนี้เฉียดฉิวมากเลย มันก็ทำอะไรไม่ได้มันมีแต่ในใจมีแต่ความปรุงแต่งทั้งนั้นน่ะ แต่คนที่พูดอย่างเนี้ย มันทำอะไรไม่ได้ในใจมีแต่ความปรุงแต่งเนี่ยคือไอ้คนที่พูดอย่างเนี้ยมันคือมันปรุงแต่งไปตามความปรุงแต่งเลย ก็มันทำอะไรไม่ได้ก็ปรุงแต่งก็ปรุงแต่งไปแต่คือไอ้ปรุงแต่งนี่คือเราเลยเราอะปรุงแต่งไปตามมันเลย เห็นหรือเปล่าเนี่ย มันไม่ได้เข้าใจถึงใจว่าธรรมชาติในใจเนี่ยมันปรุงแต่งอย่างไรก็ตามแต่ใจอะมันปรุงแต่งไม่ได้มันก็ไม่ใช่ว่าต้องปรุงแต่งพยายามไปรู้สังขาร แม้แต่ความพยายามไปปรุงแต่งให้ไปรู้สังขารไว้ว่า ในใจมีแต่สังขารปรุงแต่ง แต่ใจมันไม่ปรุงแต่งแม้แต่พยายามปรุงแต่งไปรู้สังขารไว้เพื่อให้ใจเป็นธรรมชาติไม่ปรุงแต่งมันก็ปรุงแต่งอยู่ดีเนี่ยมันก็ไม่ใช่ไม่ธรรมชาติไม่ปรุงแต่ง มันยังหลงไปกับความปรุงแต่ง
เจ้าค่ะ
ยังไงเห็นไหมเนี่ยที่พูดเนี่ย แล้วยังไงทำยังไงในใจเห็นธรรมอยู่ในใจ มันอย่างเงี้ยมันปรุงแต่งอยู่แล้วเราไม่เห็นว่ามันปรุงแต่งอะเนี่ย หลงปรุงแต่งอยู่เนี่ย ก็ธรรมชาติในใจมันมีแต่ความปรุงแต่งปรุงแต่งจะทำไงหนูจะทำยังไงหนูจะทำไงกับมันได้ก็ไอ้หนูเนี่ยคือความปรุงแต่ง มันไม่เห็นตัวเองอ่ะบีมันไม่เห็นตัวเอง ก็ในใจมันมีแต่ธรรมชาติปรุงแต่งทั้งนั้นเลยเข้าใจแล้วหนูเข้าใจมันทำอะไรไม่ได้เลยเพราะว่าในใจมีแต่ธรรมชาติปรุงแต่งหนูเข้าใจแล้วหนูเข้าใจแล้วว่าในใจมีธรรมชาติปรุงแต่งแต่หนูไม่เห็นว่าหนูเนี่ยเข้าใจแล้วว่าในใจมีแต่ธรรมชาติปรุงแต่งหนูทำอะไรไม่ได้ไอ้หนูเนี่ยคือตัวร้ายเลยคืออวิชชาตัณหาอุปทานคือตัวปรุงแต่งตัวร้ายเลยปรุงแต่งว่าเป็นตัวเราเป็นของของเราเป็นจิตของเราใจของเราเลย ว่าเนี่ยใจที่มันปรุงแต่งของเราหรือสังขารที่เกิดดับในใจของเราแต่ใจของเราว่าปรุงแต่งไม่ได้เนี่ย ไม่เห็นนะบุ๋มบิมไม่เห็น ใช่ไหมอ่ะ
ตอนนี้ไม่เห็นเจ้าค่ะ
เห็นไหมอ่ะ
เหมือนดิ้นรนอยู่เจ้าค่ะ
แล้วเห็นยังไงมันก็เอาตัวเราเนี่ยไปเห็นแต่สังขารปรุงแต่ง แต่ไม่เห็นว่าเราผู้เห็นเนี่ยเป็นสังขารปรุงแต่ง เราผู้ไปมองดูไปรู้ไปเห็นไปทำความเข้าใจเนี่ยเราเนี่ยคือปรุงแต่งทั้งแท่งเลยเป็นอวิชชาปัจจยาสังขาราสังขาราปัจจยาวิญญาณังอวิชชาเป็นปัจจัยเกิดสังขารกรรมสังขารกรรมเป็นปัจจัยเกิดวิญญาณกรรมหมุนลิ่งลิ่งลิ่งทุกขณะคือตัวเราเนี่ยที่ไปรู้ไปเห็นว่าเนี่ยในใจเราของเราเนี่ยมีแต่ความปรุงแต่งปรุงแต่งเราทำอะไรไม่ได้ ไอเราที่ทำอะไรไม่ได้เนี่ยที่ไปเห็นในสังขารปรุงแต่งเกิดในใจเราทำอะไรไม่ได้เราทำอะไรไม่ได้เราเนี่ยคือเป็นอวิชชาปัจจยาสังขาราสังขาราปัจจยาวิญญาณังทั้งแท่งเลยทุกปัจจุบันขณะเลย
ใช่
เราไม่เห็นว่าเราที่เราเป็นผู้รู้ผู้เห็นเนี่ยคือเราเนี่ยปรุงแต่งที่แท้จริงเลยคืออวิชชาที่แท้จริง ตัณหาอวิชชาอัตตาที่ปรุงแต่งที่ถือเป็นอัตตาตัวตนที่มันไม่มีอยู่จริงแต่เราไปยึดว่ามันมีอัตตาตัวตนอยู่จริง ที่พูดอย่างเงี้ยนนท์เข้าใจไหมเนี่ยไหนนนท์ลองอธิบายให้พี่เขาฟังหน่อยสิ
ถึงผมต้องอธิบายเลยผมต้องถามเขาครับผมก็กำลังสงสัยอยู่แบบว่าเหมือนว่าเขาอ่ะผมเห็นเหมือนว่าเขาอ่ะตึกตองอยู่ข้างในอะครับแล้วเขาก็ไม่ยอมพูดออกมาตรงๆว่าเป็นยังไงอะไรเงี้ย
เห็นไหมเนี่ยนนท์ก็ยังบอกว่าเห็นเราตึกตองอยู่ข้างในใจแต่เราไม่
แบบว่ามาเขาตึกตองอยู่ข้างในแล้วเขาก็
ปั่นอยู่ข้างใน
ยอมพูดออกมาตรงๆ
ไม่แบบไม่บอกตรงๆเลยแบบว่าต้องการอะไรอะไรหรือว่าจะเขาอยากสงสัยอะไรอะไรเงี้ยครับ
เห็นไหมเนี่ยนนท์ก็ยังบอก
ค่ะ
แล้วมันไม่ได้มันไปตึกตองข้างในอะพี่เห็น
แล้ว
มันชอบไปปั่นอยู่ข้างใน
ไหมมันว่า
ไอ้ที่ตึกตองในต้องการอะไรบอกมาตรงๆ
ใช่ครับ
มันก็เป็นสัง
เนี่ยเขาก็พูดเห็นไหมนนท์ก็ยังเห็นเลยเนี่ยก็รู้เห็นเลยเนี่ย
เขาคิดว่าอย่างนั้นนะครับ
นี่สุดยอดเลยนะอย่างเงี้ย การปฏิบัติธรรมต้องเปิดเผยจริงใจถึงจะนิพพานได้เนี่ยเห็นไหม เราปรุงแต่งอยู่ในใจดิ้นรนอยู่ข้างในอยู่ในใจจะเอาอะไรแล้วจะเอาอะไรพูดตรงๆแต่ไม่สงสัยอะไรไม่เอาอะไรไม่เป็นไรแต่มันปรุงอยู่ข้างในมันจะเอาเอาจะเอาจะเอาแต่ก็บอกไม่ปรุงอะไรไม่เอาอะไรมันว่าเปล่าไม่ปรุงอะไร อันเนี้ยมันตรงๆเลยต้องเปิดเผยตรงตรงไปตรงมาจริงใจเปิดเผยจริงใจที่จะนิพพานคือนิพพานพุทธเจ้าพระปัจเจกเจ้าอรหันตสาวกในซื่อตรงบริสุทธิ์ยุติธรรม
ก็จะเอาตัวเองไปนิพพานเนี่ยแหละเจ้าค่ะ <laughs> ยอมรับเจ้าค่ะ มันไม่เห็นตัวเองที่จะไปยังอยากจะไปนิพพานนะมันไม่มีตัวเรา แต่ว่าเราก็ยังอยากจะเอาตัวเราไปเจ้าค่ะ ถึงบอกว่าเข้าใจผิดเจ้าค่ะเพราะเห็นตรงนี้เจ้าค่ะ
นี่ไม่ยังหลบนนท์เขาไม่ได้เลยไหมในใจ นี่เก่งมากนี่น้องนนท์เนี่ย อีกหน่อยมาช่วยสอนที่นี่นะ บอกกับพ่อแม่มาทำประโยชน์ดีกว่า อย่างนี้อย่างพี่บิ๋มเขาอย่างเงี้ยเขา อยากได้นิพพานหนูจะฟังไงหนูก็ เข้าใจหมดแหละหนูเข้าใจแต่หนูอยากได้นิพพานหนูอยากได้นิพพาน หนูฟังไงตัวหนูยังอยากได้นิพพาน จะช่วยพี่ก็ยังไง น้องนนท์จะช่วยพี่ก็ยังไงความจริง อ่ะ อุตส่าห์น้องนนท์เขาเรียกพี่แล้วนะ เราจะให้เรียกป้าเขาเรียกพี่เลยไหม อ้าวพี่กับพี่จะได้ชื่นใจ
ก็จากที่ผมเข้าใจนะครับตัวที่พี่อยากได้นิพพานครับมันก็เลยทำให้พี่ไม่นิพพานครับเพราะว่าตัวนั้น มันขวางครับมันเป็น อัตตาตัวตนเราที่จะไปได้จะไปถึงจะไปเป็นสิ่งนั้นนะครับ จริงๆแล้ว มันไม่ได้มีอยู่จริงครับมันเป็นเหมือนภาพลวงตาที่มัน มาหลอกเราครับ ว่าเรามีตัวเราจะไปถึงอันนั้นจริงๆครับ พี่แค่ปล่อยวางตัวที่พี่อยากได้อยากถึงอยากจะเป็นนิพพาน ผมเชื่อว่ามันก็เป็นนิพพานในปัจจุบันได้อยู่แล้วครับเพราะว่ามัน ไม่มีอะไรครับ แค่ปล่อยวางคนที่อยากจะได้อยากจะเป็น แล้วปล่อยกิริยาจิตกิริยาทางใจ สังขารต่างๆให้เป็นตามธรรมชาติตามความเป็นจริง เมื่อนั้นก็เป็นธรรมชาติแท้ของเราเองครับที่ผมเข้าใจครับ
สาธุ
สาธุค่ะ
สุดยอดสุดยอด กลับไปอยู่บ้านไม่ได้แล้วต้องมาอยู่วัด ชัดเจนไหมล่ะบีมที่น้องเขาพูดเนี่ยน้องนนท์เขาพูดเนี่ย
ชัดเจนเจ้าค่ะ แต่มันก็ยังอยากนะเจ้า <laughs> มันยังไม่ยอมปล่อยก็ยอมรับว่ามันยังไม่ยอมปล่อยเจ้าค่ะ มัน
พี่อย่าเพิ่งไปหลงคิดอะพี่ปล่อยมันเป็นตามธรรมชาติอะปล่อยมันไปเลย อย่าไปคิดหาคำตอบอะไรกับมันมากครับพี่แต่ว่าที่พี่พยายามจะหาคำตอบไม่ได้มันจะกลายเป็นตัวพี่ตัวใหม่ที่มัน จะพยายามให้มันไปถึงใจให้ไปได้นิพพานใหม่พี่แค่ปล่อยวางมันในปัจจุบันเองพี่ปล่อยวางตัวตนที่มันอยากได้อยากเป็นนะแต่ถ้าพี่กลับไปค้นหาทบทวนนะพี่ มันจะกลายเป็นอัตตาตัวตนตัวใหม่ที่มัน จะกลายเป็นแบบ ย้อนกลับมาอยากได้ใหม่ก็ ปรุงเพื่อให้มันกลับมาเป็นเหมือนอยากได้อยากเป็นอีกเหมือนเดิมอะ พี่แค่ปล่อยวางมันแบบแล้วเห็นมันตามความเป็นจริงในปัจจุบันนะครับพี่ จริงๆนิพพานมันมีอยู่ในปัจจุบันอยู่แล้วครับ ถ้าเห็นจริงๆครับ คือมันมีปัจจุบันจริงๆเป็นปัจจุบันที่เป็นธรรมชาติของเราเป็นธรรมชาติเดิมแท้จริงๆครับ แค่ปล่อยวางความปรุงแต่งที่มันเป็นส่วนเกินของใจออกไปให้หมดความอยากได้อยากเป็นอยากจะถึง มันไม่เคยมีอยู่ครับมันลดเป็นสังขารเกิดดับครับ อย่างเช่นว่าเราอยากได้แต่ว่าเรานอนหลับตาไปตื่นขึ้นมา มันก็ลืมไปครับ แล้วมันก็ค่อยมาอยากได้ใหม่ดังนั้นแล้วมันจึงไม่ได้มีอยู่จริงเลยครับไอ้พวกสิ่งปรุงแต่งทั้งหลายครับ มันก็เปรียบเหมือนว่ามันก็มาหลอกลวงเราให้หลงไปตลอดแล้วมนุษย์เราก็จะไม่มีโอกาสได้พบใจเลยครับเพราะถูก สังขารมันหลอกครับ ผมก็ รู้เท่านี้ครับ
สาธุเจ้าค่ะแค่ยอมรับ ตามความเป็นจริงที่มันเป็นเจ้าค่ะ